เซตไอเทมของ Helcurt ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ เซตข้างบนจะเป็นเซตการเดิน roam เนาะ เซตข้างล่างจะเป็นเซตเดินป่า เดินป่าทั้งหมดนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Helcurt แล้วเนาะ ก็จะมาสอนคอมโบในการเล่น Helcurt นะ ว่าเล่นยังไงนะ อย่างแรกให้อัพเป็น skill 2เลยนะ ผมจะสอนเรื่องอะไรอ่ะ จะเป็นการเดิน roam แล้วก็ป่าไปด้วยกันเลย แบบสอนควบกันเลยนะ อันนี้ผมจะสอนการเดินป่านะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าผมตัด2จอไม่เป็น ถ้าใครมีประสบการณ์ก็สามารถสอนผมได้นะ <laughs> เพราะผมก็ตัดไม่เป็นเหมือนกัน อะไรทำไม่เป็นเลยเหมือนกัน เซตการเดินป่าของ Helcurt ก็คือเดินมาเนี่ย แล้วก็มันเป็นตัวที่ต้องใช้ buff แบบมันต้องใช้ blue buff อ่ะ มันต้องตี blue buff ก่อน มันถึงจะโหดนะ ส่วนเซตของผมก็จะเป็นการเซตที่เอามาเดิน roam ล้วนๆเลย ก็จะเป็นการเดิน roam นะ เดิน roam ซึ่งว่าจะเดินยังไงก็คือเดินเปิด map ให้เพื่อนแล้วก็ใช้ skill 2ตอดไปเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่ามันก็คือการ zone lane นั่นแหละ ก็คือเดินไปสร้าง damage ให้เพื่อน เป็นตัวเปิดให้เพื่อนแล้วก็วิ่งหนีเงี้ย มันเป็นแบบนั้น เราก็จะรีบเข้าเรื่องเลยนะ เพื่อมันจะเสียเวลาคนที่เข้ามาดูนะ2 นาทีที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนน่าจะเสียเวลากับการดูแบบนี้มานานนะ ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ skill passive ของ Helcurt ก็คือการซ่อนเร้น การซ่อนเร้นคืออะไร การซ่อนเร้นของ Helcurt ก็คือถ้า Helcurt อยู่ในป่าแล้วศัตรูมองไม่เห็น Helcurt จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ฟื้นคืน HP 15% ทุกๆ 1วินะครับ ถ้าศัตรูมองเห็นเฮลเคิร์สเฮลเคิร์สก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ บวกคูณ 2 แล้วก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เป็น 30%เนาะ จากปกติที่เป็น 15%เนี่ย จากปกติที่ 15%เนี่ย อยู่ในสถานะซ่อนเร้น ถ้าถูกพบมองเห็นก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่อีก 15%รวมกันเป็น 30 เนาะ ต่อไปก็คือ แล้วก็รวมกับการ kill ของเฮลเคิร์สด้วยนะ ถ้าเฮลเคิร์สสามารถ kill ศัตรูได้ มันก็จะมีหมอกออกมานะ ก็จะมีหมอกออกมา ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อมาก็จะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill หนึ่งของเฮลเคิร์สนะครับ skill หนึ่งของเฮลเคิร์สก็คือ ถ้าเฮลเคิร์สอยู่ในสถานะลอบเร้นน่ะถ้าอยู่ในสถานะ หลบซ่อนหรือซ่อนเร้น skill หนึ่งของเฮลเคิร์สจะทำให้ศัตรูเป็นใบ้เนาะ จะทำให้ศัตรูเป็นใบ้ 0.75 วินะ ก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าศัตรูมองเห็นเฮลเคิร์สเนี่ย skill หนึ่งก็จะไม่มีผล ไม่สามารถทำให้ศัตรูเป็นใบ้ได้นะ ต้องเข้าหลบอยู่ในป่าถึงจะทำให้ศัตรูเป็นใบ้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาเป็น skill 2ของเฮลเคิร์สนะครับ skill 2ของเฮลเคิร์สจะเป็นการ แทงเหล็กในไปข้างหน้า5อันเนาะ จะเป็นการแทงเหล็กในไปข้างหน้า รวมเป็น stack นะครับ รวมเป็น stack การโจมตีปกตินะครับ รวมเป็นการโจมตีปกตินะครับ เข้าใจตรงกันนะ มันเป็นการโจมตีปกตินะครับ สามารถ stack กันได้ 5 ครั้งนะครับ skill 2ของเฮลเคิร์สเนี่ย 2 3แล้วก็ 4 ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเฮลเคิร์สอยู่ในสถานะลอบเร้น เหล็กในของเฮลเคิร์สก็จะเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ทุกๆ 1 วิ มันจะเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น ulti ของเฮลเคิร์ส ulti ของเฮลเคิร์สจะเป็นการปิด map นะครับ จะเป็นการ ยังไงอ่ะแล้วก็จะ ปิด map ให้ศัตรูมองไม่เห็นเนาะ ให้ศัตรูมองไม่เห็นและเฮลเคิร์สก็จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่ 40% เป็นเวลา 2.5 วิ ต่อไปอยู่ในการ combo ของเฮลเคิร์สนะครับ อันนี้ผมจะพูดรวมทั้งป่าทั้ง roam เลยนะครับ มันเหมือนกันเลย มันไม่ได้ต่างกันเลย ก็แค่ การเดิน roam การ roam มันก็คือการโซนเลนของเฮลเคิร์สนั่นแหละ ส่วนการป่าเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้ได้ว่าเล่นป่าของเฮลเคิร์สมันพิศวงมากแค่ไหนอ่ะ มันก็แค่เอา buff ตี buff แล้วก็เดินไปตีของคนอื่นน่ะ เดินไปลาดของคนอื่นเนี่ย เสร็จแล้วก็วิ่งออกมา เอา buff แดง วิ่งออกไป ตี พอตัวนี้ตายใช่ไหม ตัวเนี้ยที่ผมตีอยู่เนี่ย พอมันตาย พอมัน ก็จะไหลลงมาเนี่ย แล้วก็ พอตัวนี้ตุยปุ๊บ ก็โซนลงไปข้างล่างเลย โซนลงไปข้างล่างรอเขาบวกกันแล้วก็ตุย รอใช้ skill ใส่คนอื่นแล้วก็วิ่ง แล้วก็โซนเอาเต่า ก็จะประมาณนี้ ในการเดินของเฮลเคิร์สเนาะ ต่อไปอยู่ในช่วงการ combo ของเฮลเคิร์สนะครับ ในช่วงระยะ 1-2 ใน 1-3 เลเวล 1 ถึงเลเวล 3 ของเฮลเคิร์สจะเป็นการใช้แบบนี้ ทุกคนดูทันไหม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ รอให้ เดี๋ยวรอ stack เต็มก่อนนะ 1 ถึง 3 เลเวล 1 ถึงเลเวล 3 ก็จะใช้แบบนี้ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ถ้าเลยเลเวล 4 ถึงเลเวล 15 ก็จะเป็นการใช้ combo แบบต่างเนาะ ก็จะเป็นการใช้แบบนี้ แล้วก็ปิด map นี้ ก็จะประมาณนี้ มันมี 2 แบบนะ แบบ ให้ศัตรูแบบถ้าศัตรูอยู่คนเดียวถ้าทำแบบเนี้ย ก็จะประมาณนี้ การ combo ของ Helcurt ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ในการ combo ของ Helcurt แบบสุดท้ายเนาะ กด ulti เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ กด ulti ปุ๊บ เล็ง skill 1แล้วก็สาบเป็นหิน แล้วก็ตามด้วย skill 2ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในการ combo ของ Helcurt เนาะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ผมอาจจะอธิบายผิดตรงไหนก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆอยากให้ผมทำ Helcurt ป่าเนี่ย ก็สามารถขอกันได้เลยนะ ก็ในการคอมโบของเฮลเคิร์สก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าชอบ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย